รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ เรื่องราวเปลี่ยนโลกในวันนี้อาจจะเป็นเสียงสะท้อนเล็กๆของจิตอาสากลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่มพิทักษ์ดุหยงแห่งพื้นทะเลเกาะลิบงจังหวัดตรังสิ่งที่พวกเขาลงมือทำและต้องการส่งเสียงให้ผู้คนในสังคมได้รับรู้ก็คือมนุษย์จำเป็นต้องพึ่งพาธรรมชาติในการดำรงชีวิตในการทำมาหาเลี้ยงชีพแต่เรากลับตักตวงและใช้ทรัพยากรต่างๆที่ธรรมชาติสร้างอย่างไม่เห็นคุณค่าบ่อยครั้งเราทำลายธรรมชาติโดยไม่สนใจผลกระทบที่จะตามมาซึ่งสิ่งนี้ชาวเกาะลิบงก็ได้ประสบกับผลลัพธ์ด้วยตนเองจากการที่เกาะแห่งนี้เป็นแหล่งอาศัยที่ใหญ่ที่สุดของฝูงพยูนในประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นบ้างในเกาะลิบงและกลุ่มพิทักษ์ดุหยงพยายามจะทำอย่างไรเพื่อฟื้นฟูสิ่งที่สูญเสียไปให้กลับคืนมา สมัยก่อนธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของเกาะลิบงเป็นอย่างไรเพราะอะไรที่นี่จึงเป็นแหล่งอาศัยที่ใหญ่ที่สุดของพยูนในประเทศไทยครับ
ผมเป็น เป็นคนที่จังหวัดนครแต่ว่า พ่อแม่เป็นคนย้ายถิ่น แล้วก็พ่อแม่พาย้ายตามมาอยู่ที่เกาะลิบง สภาพ ภูมิประเทศหรือว่าทรัพยากรธรรมชาติตอนนั้นสมบูรณ์ที่สุด อย่างพยูน ที่มันอยู่บนเกาะลิบงมันก็อยู่มาตั้งแต่ก่อนสมัยเราเกิดจะได้ซ้ำไป เพราะว่ามันเกี่ยวกับภูมิประเทศที่มีหญ้าทะเลที่เป็นแตกต่างจากที่อื่น แล้วก็อย่างทรัพยากรป่าไม้เรา บนเกาะลิบงเรามีป่าชายเลนเรามีครบทุกอย่าง แต่มาถ้าถึงสภาพในปัจจุบันนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไป หลายๆเรื่องในเรื่องของชาวบ้านหรือว่าคน เริ่ม เพิ่มประชากรมากขึ้น
ที่เกาะลิบงมีพยูนอาศัยอยู่จำนวนเท่าไหร่เพิ่มขึ้นหรือลดลงจากแต่ก่อนครับ
ลองเปรียบเทียบถ้าตอนนั้นน่าจะเป็นร้อยกว่าตัวประมาณร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบในยุคสมัยนั้น แล้วก็มีการลดลงพอมีการลดลงก็ของสมาคมหยาดฝนก็มาทำเกี่ยวกับเรื่อง อนุรักษ์พยูน คนก็รู้จักมากขึ้นคนในชุมชนก็ รู้จักหวงแหนตอนนั้นก็มีเรือวันรุนอะไรต่างๆชาวบ้านก็ร่วมกันออกไป ขอร้องอะไรต่างๆจนกระทั่งเครื่องมือประมงแบบวนรุนชาวบ้านก็หยุด แต่ในปัจจุบันนี้มันมันก็มีบ้างแต่ว่าลดไปเยอะ
จากประสบการณ์ส่วนตัว บังเทพมีความรู้สึกผูกพันกับพยูนในด้านใดครับ
ประสบการณ์จริงๆของผมก็คือพยูนเป็นสัตว์ทะเลหายากถ้าเป็นการ กฎหมายอาจจะบังคับใช้ก็จริงแต่ว่าในส่วนของผมเป็นเป็นความรักที่เกิดขึ้นจาก จากตัวผมเองเพราะว่าคนเรามันต้องมี ในส่วนของการเมตตากรุณาในในตรงนี้เราต้องมี และพยูนก็เป็น สัตว์ทะเลหายากถ้าเราไม่ช่วยกันเราไม่ช่วยกันอนุรักษ์ เราก็ต้องทำการประชาสัมพันธ์แล้วก็ มาต้องใช้เวลานานเหมือนกันในการที่เข้ามาเป็นหัวหน้ากลุ่มพิทักษ์ดุหยงตรงนี้ครับ
จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้คนบนเกาะรวมถึงคนทั่วประเทศหันมาสนใจให้ความสำคัญกับพยูนอีกครั้งคืออะไรครับ
จาก จากการที่เห็นพยูน มันมันอาจจะน้อยลงในบางปี ยกตัวอย่าง เจ้าหน้าที่ของรัฐ เขา ใช้กฎหมายคลุมมาอย่างเดียวแต่ว่าในส่วนของปัญหาใหญ่ก็คือคนในชุมชนจะต้องมีส่วนร่วมก็เลยคิดว่าถ้าเราไม่จัดตั้งกลุ่มคนที่มาหาประโยชน์ ของพยูน เป็น เกี่ยวกับเรื่องโครงการแต่ว่าทำก็จริงๆเราเซฟพยูน ชีวิตพยูนไม่ได้ ก็เลยเป็นแนวคิดของคนกลุ่มหนึ่งถึงได้ตั้งเป็นกลุ่มพิทักษ์ดุหยงขึ้นมาโดย คิดกันมาสักสี่ห้าหกคนก่อน ต่อมาก็เราก็เพิ่ม เพิ่มจำนวนคนในกลุ่มขึ้นมา และก็หลังจากนั้นก็เป็นกระแสของมาเรียมที่เรามาเลี้ยงมาเรียมอยู่กลับกลายเป็นคนเริ่มเห็นความสำคัญตรงนี้
กลุ่มพิทักษ์ดุหยงทำอะไรบ้างเพื่ออนุรักษ์พยูนในพื้นที่ครับ
ก็ สิ่งแรกที่ทำก็คือพอเราจัดตั้งกลุ่มก็คือลงสำรวจเก็บข้อมูลจากคนในชุมชนว่า คุณมีความคิด ยังไง กับพยูนมีความรักมีความเมตตาหรือเปล่า อันนี้เราเราทำก่อน เราก็ได้เก็บข้อมูลเป็นเอกสารเข้ามาส่วนมากคนจะรักพยูน แล้วก็ถ้าเราขอร้องว่าถ้าเจอพยูนช่วยมันเวลามันเกยตื้นอะไรต่างๆให้ช่วยเหลือ ก็จะบ้านเขารับปาก ในส่วนในส่วนนี้ต่อมา เราก็ ออกไป ที่ภูเก็ตที่ศูนย์ภูเก็ต ไปอบรมเรื่อง สัตว์ทะเลหายากหรืออะไรต่างๆเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องการที่เขาเลี้ยงสัตว์ สัตว์มันยังไงเวลามันป่วยเวลาเราเราเจอสัตว์ที่ป่วย อย่างตัวที่เราปล่อยออกไปถ้ามันเข้ากลับมาที่เดิมเราก็จำเป็นต้องเอามาไว้ขังแล้วก็ เอาไปเลี้ยงในบ่อนี่นี่อีกอีกภารกิจหนึ่ง ต่อมาเราก็เก็บ ข้อมูลการเชือกใช้เครื่องมือประมง ที่มันทำอันตรายสัตว์ทะเลหายากที่เราดูแลอยู่อย่างยกตัวอย่าง อวนสามชั้นเบ็ดราว อวนปลากระเบนก็ไม่มีแต่เรามีปัญหากับชาวประมงต่างถิ่นเวลาเรา เวลามาหากินแถวๆรอบเกาะลิบง เพราะว่าตอนนี้ที่กลุ่มพิทักษ์ดุหยงจะต้องทำก็คือ คิดถึงเรื่องการปฏิบัติที่ ลดลดการการตายของพยูนลง แล้วก็ทำประชาสัมพันธ์กับชาวบ้านว่า ในเรื่องของการวิ่งเรือในเรื่องของ เวลาเข้าเขตที่พยูนอยู่ก็ขอความร่วมมือชาวบ้านก็ ก็อย่างว่านะครับบางทีมันเป็นการหากินของชาวบ้านแต่ว่าเราก็ต้องใช้หลัก ใช้หลักจิตวิทยาในเรื่องของพูดคุยกับชาวบ้านแล้วก็ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือดี ทีนี้มาในส่วนของ กติกาชุมชนกติกาชุมชนเราก็ตั้ง ตั้งขึ้นโดยคิดขึ้นก็คือยกตัวอย่าง ชาวบ้านที่มาจากจากต่างถิ่นไม่ใช่คนเกาะลิบง มา หาหอยหาปูบ้านเราไอเราจะห้ามเขาทีแบบว่ามาหาที่เกาะลิบงไม่ได้มันก็ไม่ได้ ก็เลยเราต้องวางวางกฎระเบียบก็คือ อย่างหอยจักตีนตัวเล็กห้ามเก็บ ปลิงทะเล ตัวเล็กห้ามเก็บ ห้ามดำ หอยจักตีนกับเครื่องลม เราก็ต้องห้าม ในแต่ละเรื่องเราต้องเอาชาวบ้านเป็นหลักเพราะว่าเราต้องพูดเดี๋ยวชาวบ้าน จะว่าอย่างนู้นนี้ก็เลยเป็นการพูดคุยกันประชุมกับชาวบ้านยกตัวอย่างที่เขาเรียก กิจกรรมก้าวหน้าของกลุ่มพิทักษ์ดุหยง ก็คือการวางทุ่นที่เขาบาตูก่อน เพราะตรงนั้นบริเวณที่ พยูน มันมันมีหญ้าทั้งหลายชนิดความอุดมสมบูรณ์ก็เลยถ้าวิ่งเข้าในบริเวณทุ่นที่วาง หมายถึงต้องต้องชะลอเรือต่อมาเราก็ดูลงสำรวจในเรื่องของ หญ้าทะเล แต่ละเดือนสามเดือนลงลงสำรวจครั้งแต่ว่าที่เกิดปัญหาที่เกิดปัญหาทุกวันนี้ก็คือที่ว่าเรือของเจ้าท่ามาทิ้งโคลนพอมาถึงตอนหลังก็หญ้าตายแต่ว่าเราก็ต้องมีการฟื้นฟูในระดับต่อไปซึ่งซึ่งเป็นงานของกลุ่มพิทักษ์ดุหยงที่จะลงปฏิบัติต่อเนื่อง
นอกจากเรื่องเครื่องมือประมงที่เป็นอันตรายต่อสัตว์ทะเล และการทิ้งโคลนที่ส่งผลกระทบทำให้หญ้าทะเลตาย ยังมีปัญหาใดอีกครับ ที่ชาวบ้านตระหนักจากผลกระทบที่เกิดกับสัตว์ทะเล โดยเฉพาะกับพยูน
ในเรื่องของขยะก็คือเราเอามาเป็นโมเดลในเรื่องของการจัดการขยะในชุมชนแล้วก็กลุ่มพิทักษ์ดุหยงเองก็ต้อง ลงเก็บขยะในทะเล เป็นเป็นเดือนละครั้งที่กำหนดไว้ ส่วนในของชุมชนก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบในเรื่องของขยะก็คือ ทุกๆสถานประกอบการไม่ว่าจะเป็นโฮมสเตย์ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ท ก็ต้องช่วยกันเก็บขยะอย่างเรือนักท่องเที่ยวที่วิ่งออกไปข้างนอก ก็ต้องเอาขยะกลับเข้ามาแต่ส่วนหนึ่งตอนนี้ที่คิดกันในชุมชนเองก็คือมีกลุ่มแม่บ้านเปลี่ยนวิถีคิดก็คือใช้เป็น อย่างกระสอบปุ๋ยกระสอบข้าวสารเรามาใช้เป็นกระเป๋าที่สามารถเอาไปซื้อที่ร้านได้โดยไม่ต้องใช้ ถุงแบบถุงหิ้วอีกต่อไป แล้วก็หลายๆเรื่องที่จะต้องเอาคิดมามาใช้ก็คือขอความร่วมมือจากชุมชนเพื่อลดขยะตัวนี้ลงให้ได้ในเรื่องของอาจจะใช้วัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติหรืออะไรต่างๆที่เอามาทำ
ในช่วงหน้าเราจะลงเรือเพื่อไปพูดคุยถึงการทำงานดูแลฝูงพยูนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดกับคนวงใน นั่นก็คือบังจ้อนคนนี้ครับ เขาได้ชื่อว่าเป็นแม่นมของมาเรียม และดูแลมาเรียมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย เสียงสะท้อนจากประสบการณ์ในการช่วยเหลือและดูแลพยูนของบังจ้อน จะทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่า เพราะอะไรพวกเขาจึงต้องทำงานเพื่อพิทักษ์พยูน